สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สองกุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝากหนึ่งคู่ เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดกับบาเลนเซีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และเช่นเคยครับฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป เรอัลมาดริดกับบาเลนเซีย ในศึกลาลิก้าสเปน แข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาให้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดเป็นต่อที่ลูกควบ เรอัลมาดริดเป็นทีมอันดับที่สองของตารางมีอยู่ สี่สิบสอง คะแนน สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ก็คือการลุ้นแชมป์ลีกกับทางบาร์เซโลนา แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักอยู่พอสมควรเลย เพราะเนื่องจากมีคะแนนระยะห่างมากอยู่ และก็ต้องคาดหวังให้บาร์เซโลนาสะดุดบ่อยๆ ส่วนพวกเขาก็ต้องทำดีบ่อยๆ เพื่อมีโอกาสทำคะแนนเท่าหรือว่าแซงหน้าคืน นอกจากนี้แล้วเรอัลมาดริดเองก็ต้องระแวดระวังอันดับที่สองที่พวกเขาอยู่ด้วยนะครับ เนื่องจากคะแนนทีมที่ตามมาอย่างเรอัลโซซิดัดก็ไม่ได้ไกล เพราะนั้นถ้าเรอัลมาดริดพลาด แน่นอนครับมันก็คือดาบสองคม นอกจากจะโดนบาร์ซ่าฉีกคะแนนเพิ่มได้แล้ว ก็ยังมีสิทธิ์โดนโซซิดัดเบียดเข้ามากระชั้นหรือว่าแย่งอันดับที่สองได้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับผลงานช่วงที่ผ่านมาของเรอัลมาดริดก็มีสะดุดกันบ้างให้เห็นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนบาเลนเซียเป็นทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางครับมีอยู่ยี่สิบคะแนน โดยอันดับอะดูปลอดภัยนะ แต่ถ้าด้วยคะแนนอะไม่ได้ปลอดภัยนะมาเลเซีย ยี่สิบคะแนนของมาเลเซียเนี่ยมีคะแนนมากกว่าทีมอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัยคืออันดับที่ เอ่อ อันดับสุดท้ายที่ปลอด อ่า ที่โซนปลอดภัยอันดับที่สิบแปดแล้วกัน ใช้คำว่าอันดับที่สิบแปด ห่างกันแค่คะแนนเดียว สิบ ยี่สิบกับสิบเก้า เพียงแต่ไอ้ช่องว่างตรงเนี้ย ทีมที่มันมียี่สิบคะแนน หรือมากกว่าทีมโซนท้ายเนี่ยมันมีอยู่หลายทีมด้วยกัน และทีมที่มากกว่ามาเลเซีย ยี่สิบคะแนน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันก็มีอีกหลายทีม เพราะนั้นบอกเลยนะครับว่าทรงนี้กลุ่มโซนท้ายตารางโคตรโหดครับ ลาลิก้าเนี่ย ทีมไหนหลุดบ่อยๆนี่มีโอกาสร่วงได้เลยนะ แต่ถ้าทีมไหนพลิกวิกฤตได้เก็บชนะได้อาจจะแค่เกมสองเกม อาจจะถึงขั้นปลอดภัยได้เลยเหมือนกันเช่นกัน เพราะนั้นบอกเลยนะครับเกมนี้ทั้งเรอัลมาดริดและบาเลนเซียต่างต้องการสามคะแนน ต่างต้องการคะแนน ด้วยเหตุผลที่แตกต่าง นะเรอัลมาดริดต้องการลุ้นแชมป์แล้วก็ยึดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บาเลนเซียต้องการความปลอดภัยครับอยู่รอดครับคือการดิ้นรนในการตกชั้นนั่นแหละ นะนี่คือการฟาดฟันกันของ ทั้งคู่ในค่ำคืนวันนี้ มาดูผลงานกันสักหน่อยครับเรอัลมาดริด ผลงานห้าเกมหลังสุดปรากฏว่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง บอกเลยว่าฟอร์มตอนนี้อยู่ในแค่เกณฑ์ปานกลางเท่านั้น ดูไม่ค่อยสมฐานะกับความเป็นทีมรอง จ่าฝูงในลีกเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเจาะไว้ในรายละเอียด ต้องบอกเลยครับว่าห้าเกมที่ผ่านมาไม่ใช่งานกะโหลกกะลานะครับ งานหินหินทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะในศึกเกมบอลถ้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เรอัลมาดริดนะแพ้กับบาร์เซโลนา ในซุปเปอร์คัพ ก็เป็นการแพ้กับทีมใหญ่จ่าฝูง หรือจะเป็นเกมบอลถ้วย ที่บุกเอาชนะบีอาร์เอล สามสอง ก็ตามหลังไปก่อนสองเมตรแล้วมายิง มายิงสามลูกอ่ะกลับมาพลิกชนะได้อ่ะทำได้ไงก็ไม่รู้แต่ทำได้เฉยอ่ะ ยังงงอยู่เลยวันนั้นให้วันนั้นผมจำได้ผมมาให้บีอาร์เอลเนี่ยเป็นทีเด็ด นำสองศูนย์ก่อนโอ้โหกระดิกเท้าเลย มั่นใจมากว่ายังไงบีอาร์เอลก็ไม่แพ้ในไอ้บอลลิเป็นอย่างน้อยอ่ะแล้วก็ได้ชนะกินเต็มด้วยผมกดพลิกชนะเฉย นะ ส่วนอีกเกมหนึ่งก็บุกเอชบิลบาวก็ไม่ง่ายนะแอตเลติกบิลบาวไม่ใช่ไม่ใช่ทีมที่จะ ที่จะโดนง่ายๆนะครับและโดนสองเมตรด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็มาเสมอแอตมาดริด ในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอันนี้เป็นเกมในเวลานี้ไล่ตามตีเสมอแอตมาดริดนะ ไล่ตามตีเสมอและไปพลิกแซงในช่วงต่อเวลาพิเศษ สามหนึ่ง แน่นอนครับงานกับแอตมาดริดมันไม่ใช่เคยมันไม่เคยง่ายอยู่แล้วสำหรับเรอัลมาดริดเวลาเจอแอตมาดริด เพราะนี่เขาคู่ปรับกัน และปิดท้ายด้วยเกมลีกล่าสุดครับเรอัลมาดริดเสมอกับเรอัลโซซิดัด แน่นอนครับเรอัลมาดริดเองเกมนั้น บอกเลยว่า rotation ทีมหลายจุดครับ ที่ต้อง rotation ทีมหลายจุดเพราะเรอัลมาดริดมี เกมหนักกับแอตมาดริดมาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับ นักเตะบางตัวเนี่ยอายุอานามไม่น้อยครับ ไม่สามารถเล่นแบบโอ้โหหนักๆสองเกมติดกันทั้งกระชั้นแบบนั้นได้ เล่นยี่สิบเจ็ดเล่นทีสามสิบพักแค่สามวันอ่ะ นักเตะอย่างลูก้าโมดริชนี่หมดสิทธิ์เลยนะ แต่จะกลับมาในเกมนี้ นะเพราะนั้นบอกเลยว่าเรอัลมาดริด ในห้าเกมหลังสุดที่เห็นหลุดหลุดเสมอหลุดแพ้ มันสมควรแก่เหตุนะครับ ส่วนในแง่การลงทุนครับกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมอันนี้ก็คือหักลบกบหนี้แล้วก็ขาดทุนนะบาดเจ็บนะสำหรับเรอัลมาดริด ส่วนบาเลนเซีย ผลงานห้าเกมหลังสุด ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ก็ต้องบอกว่าบาเลนเซียนี่ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน มาโดยตลอด นะ เกมถ้วยก็จะเอา เกมลีกก็ต้องหนีตกชั้น วุ่นวายกันไปหมดนะ แต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้อย่างน้อย มาเลเซียก็น่าจะหายใจลึกๆ และก็มาเน้นในเกมลีกได้เต็มที่แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าพวกเขาเกมบอลถ้วยตกรอบไปแล้วครับ หลังที่แพ้กับแอตเลติกบิลบาไปสามประตูต่อหนึ่ง เพราะนั้น ล่าสุดที่แพ้เรอัลบายาโดลิด เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนัก ก็คือนักเตะมีความกรอบเหมือนกัน เป็นทีมทีมมาเลเซียไม่ใช่ทีมใหญ่แบบที่จะมีขุมกำลังทดแทนตำแหน่งกันได้นะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะนั้นเล่นทีทีเล่นโปรแกรมทีทีบอลถ้วยเกมลีกบอลถ้วยเกมลีก ก็ไม่ไหวเหมือนกันเปรี้ยเหมือนกัน และก็หลุดให้เห็นอย่างชัดเจนขนาดทีมใหญ่ในเรอัลมาดริดยังเป็นเลยอะ พอมัน rotation ทีมปุ๊บเนี่ย ความสามารถมันไม่เท่ากันอะตัวจริงกับตัวสำรองอะ ซึ่งบอกเลยมีปัญหานี้เป็นกับแทบจะทุกทุกทีม ในยุโรปเลยนะ ที่แข่งขันกันรัวๆแบบนี้ น้อยทีมมากที่จะแบบทำได้ดีทั้งบอลถ้วยทั้งบอลลีกในระยะยาวๆ เพราะว่าตอนนี้มองเลยโอ้โหโปรแกรมฟุตบอลนี่ อย่างที่ทราบกันครับ เสาร์ที่ก็เล่นกลางสัปดาห์ก็เล่นมาเมามันกันเหลือเกิน ในแง่การลงทุนครับปรากฏว่า มาเลเซียกำไรสองเกมครับขาดทุนสามเกมหากรวมกับหนี้ก็บาดเจ็บ เพราะนั้น สองทีมนี้ในเรื่องของการลงทุนขาดทุนทั้งคู่ ในแง่ของผลงานอยู่ในทรงปานกลางทั้งคู่ ใช้คำว่าทรงปานกลางทั้งคู่นะครับ เมื่อเทียบกับมาตรฐานของทีมและอัลมาดริดทำได้แค่นี้ก็ปานกลาง มาเลเซียทำได้แค่นี้ก็ปานกลางครับ ส่วนอันดับและคะแนนในตารางแน่นอนครับ เป็นเรอัลมาดริดดูดีกว่ามาเลเซียอย่างเห็นได้ชัด และก็เป็นการลงเล่นถิ่นด้วย สภาพทีมแม้จะมีปัญหา นะ ก็จริงๆมีปัญหาทั้งคู่แหละ แต่ก็ดูแล้วทรงที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับนักเตะทั้งสองทีมการเจอกันคืนนี้ ถามว่าทำไมโอ้โหคู่นี้บอกเยอะจังพูดเยอะจังรายละเอียดเยอะจังก็เพราะว่ามันมีคู่เดียว นะ ก็เลยลงรายละเอียดได้ปกติเวลามีสามคู่เงี้ย ให้สามคู่ให้สองคู่เนี่ยลงรายละเอียดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ มันก็เหนื่อยนะ แต่เอาเถอะก็อยากให้รู้ว่าเวลาผม เอ่อบางทีอธิบายแบบ รวดเร็ว ผลงานห้าเกมเป็นยังไง การลงทุนเป็นยังไง แต่อยากให้รู้ว่าก่อนที่จะมานั่งวิเคราะห์มาพูดเนี่ย ดูแล้วดูอีกครับ ดูแล้วดูอีกจริงๆในทุกๆเรื่องเลย ดูแล้วดูซ้ำดูอีก ดูว่ามันอะไรเป็นอะไรนะครับ กว่าจะออกมาได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับ วิเคราะห์แทบตายแต่สุดท้ายก็แพ้โชคชะตาครับ อันนี้เจอเป็นประจำ เซ็งเซ็ง นะ ส่วนสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ครับเรอัลมาดริดกับบาเลนเซียปรากฏว่า เรอัลมาดริดชนะไปได้สามครั้ง มาเลเซียชนะหนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้ง เพราะนั้นในส่วนนี้เรอัลมาดริดดูดีกว่านะครับ เพราะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่มีสำหรับเกมคู่นี้แน่นอนครับยกให้เรอัลมาดริดดูดีกว่าบาเลนเซีย โยกมาดูทางฝั่งของบรรดาเจ้าท็อปๆในยุโรปห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้พูกับแฮนดิแคปเอ้ยค่อนข้างโอเคนะดูง่ายสบายตา ไม่คิดว่าจะดูง่ายขนาดนี้นะ ปรากฏว่าเจ้าเลือกทางฝั่งเรอัลมาดริดลดลงหมดเลยครับห้ารายเชื่อใจว่าเรอัลมาดริดจะชนะ ช่องเสมอปรับขึ้นอ่าปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งช่องมาเลเซียปรับขึ้นหมดเลยห้ารายพูเลือกเรอัลมาดริด แฮนดิแคปลูกควบเจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในฝั่งฝั่งบนต่อสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งฝั่งบนรอง เพราะนั้นมองเลยครับทั้งพูและแฮนดิแคปต่างเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ด้วย พร้อมกินแฮนดิแคปได้ด้วยแต่ถ้าสมมุติว่า ไม่พร้อมกินแฮนดิแคปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเรอัลมาดริดชนะครับเหลี่ยมชนะยังดูดี แต่ถ้ายิงไม่พ้นแฮนดิแคปนั่นหมายความว่าท่านต่อเสียแค่ครึ่ง เสียแค่ครึ่งเพื่อวัดใจได้กินเต็มคำ ซึ่งตามภูตามแฮนดิแคปนี้มันมีโอกาสมาก ผมถือว่าเป็นความเสี่ยงที่น่าลงทุนนะสำหรับเรอัลมาดริด เพราะว่าตัวพูตัวแฮนดิแคปมันดูดีดูดูชัดเจนอะ ข้อมูลพื้นฐานรวมด้วยก็ยิ่งใช่เข้าไปใหญ่เพราะนั้น วางใส่ต่อเรอัลมาดริดไปนะครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ ถ้า ไม่มีอะไรเกินความสามารถจริงเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะชนะได้ ลุ้นแค่เรื่องเดียวครับหนักๆเลยคือลุ้นเรื่องของสกอร์ขาดกับไม่ขาด เสียครึ่งกับกินเต็มนะอยู่เรอัลมาดริดครับ ก็ขอพวกเราโชคดีเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ